ผลที่กัมพูชาจะได้รับจากการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา สวัสดีครับทุกท่าน ผมทีมงานทนายนิธิพล วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นสำคัญที่สะเทือนใจคนไทยและประชาคมโลก นั่นคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาของประเทศกัมพูชา ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์อันน่าสลดใจ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เนิน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ทหารไทยสามนายได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิด ซึ่งเป็นผลมาจากการที่กัมพูชาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ดังกล่าว การบาดเจ็บครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพลทหารธนพัฒน์ หุยวัน ที่ต้องสูญเสียขาซ้ายไปจากการเหยียบกับระเบิดในครั้งนี้ โอ้โห การกระทำแบบนี้ของกัมพูชาในครั้งนี้ มันเป็นเรื่องที่แย่มากๆ เราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้พลทหารธนพัฒน์และเพื่อนทหารที่ได้รับบาดเจ็บทุกนาย หายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็ว เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ข่าวทั่วไป แต่เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงอันตรายและความเจ็บปวดที่เกิดจากกับระเบิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาคมโลกพยายามจะกำจัดให้หมดไปภายใต้อนุสัญญาออตตาวา ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า อนุสัญญาออตตาวาคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร อนุสัญญาออตตาวาหรือชื่อเต็มว่า อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ การเก็บสะสม การผลิต และการถ่ายโทนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และว่าด้วยการทำลายทุ่นระเบิดดังกล่าว เป็นสนธิสัญญาที่มุ่งมั่นจะกำจัดทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทั่วโลก สนธิสัญญานี้มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันมีประเทศภาคีเข้าร่วมแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ วัตถุประสงค์หลักของอนุสัญญาออตตาวาคือ ห้ามการใช้ การผลิต การสะสม และการถ่ายโทนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล นี่คือแกนหลักของสนธิสัญญา เพื่อหยุดยั้งการแพร่กระจายและลดการใช้กับระเบิด ทำลายทุ่นระเบิดที่ครอบครองอยู่ ประเทศภาคีต้องทำลายคลังทุ่นระเบิดของตนภายในระยะเวลาที่กำหนด เก็บกู้ทุ่นระเบิดที่วางไว้ในพื้นที่ ประเทศที่ได้รับผลกระทบจากกับระเบิด ต้องดำเนินการเก็บกู้ และทำลายทุ่นระเบิดในดินแดนของตน ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมถึงการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ การให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์ และการสนับสนุนทางสังคม แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกับระเบิด ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศภาคีของอนุสัญญาออตตาวา และได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดของสนธิสัญญาอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด เรามีการเก็บกู้กับระเบิดในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกับระเบิดมาโดยตลอด ประเด็นที่น่าตกใจคือ กัมพูชาเป็นประเทศภาคีของอนุสัญญาออตตาวาเช่นกัน พวกเขาให้สัตยาบันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งหมายความว่ากัมพูชามีพันธกำหนดทางกฎหมายระหว่างประเทศที่จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด ดังนั้น การที่กัมพูชาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตาม ถือว่าเป็นการละเมิดพันธกรณีที่สำคัญ ภายใต้อนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน คำถามคือ ทำไมกัมพูชาจึงตัดสินใจดำเนินการเช่นนี้ อาจมีหลายปัจจัยที่นำไปสู่การละเมิดในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดตามแนวชายแดน แม้จะมีสนธิสัญญา แต่ความขัดแย้งตามแนวชายแดนระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ก็ยังเป็นประเด็นอ่อนไหว ที่อาจถูกใช้เป็นข้ออ้างในการวางกับระเบิดเพื่อป้องกันดินแดน ความไม่เข้าใจหรือไม่ปฏิบัติตามพันธกรณี แม้จะเป็นประเทศภาคี แต่ก็อาจมีหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่บางส่วน ที่ยังขาดความตระหนักถึงความสำคัญของอนุสัญญา หรือไม่ปฏิบัติตามนโยบายอย่างเคร่งครัด เหตุผลทางยุทธศาสตร์ บางครั้ง ประเทศอาจมองว่ากับระเบิดยังคงเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่จำเป็นในการป้องกันประเทศ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบทางด้านมนุษยธรรม และพันธกรณีระหว่างประเทศ ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นเช่นไร การกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้ ได้ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อชีวิตของพลทหารธนพัฒน์และเพื่อนทหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาคมโลกไม่สามารถเพิกเฉยได้ ผลที่กัมพูชาจะได้รับจากการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา การละเมิดอนุสัญญาออตตาวาของกัมพูชา ไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงแค่ชีวิตของทหารไทยเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบในวงกว้างต่อกัมพูชาเอง ทั้งในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือ การประณามจากประชาคมโลก การละเมิดสนธิสัญญาที่สำคัญ เช่น อนุสัญญาออตตาวา จะนำไปสู่การประณามจากประเทศภาคีอื่น ๆ และองค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการลดอาวุธ และสิทธิมนุษยชน กัมพูชาอาจถูกมองว่าเป็นประเทศที่ไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศ ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทวิภาคี เหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ซึ่งอาจนำไปสู่ความตึงเครียดทางการทูต การเจรจาและการแก้ไขปัญหาชายแดนที่ซับซ้อนอยู่แล้วอาจยิ่งมีความยากลำบากมากขึ้น การสูญเสียความน่าเชื่อถือ กัมพูชาจะสูญเสียความน่าเชื่อถือ ในฐานะสมาชิกของประชาคมโลก ที่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักษาสันติภาพและความมั่นคง การกระทำนี้บ่อนทำลายความพยายามของนานาชาติ ในการกำจัดทุ่นระเบิด และทำให้ความร่วมมือในอนาคตเป็นไปได้ยากขึ้น ผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม แม้จะไม่มีมาตรการคว่ำบาตรโดยตรงจากการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา แต่ชื่อเสียงที่เสียหายอาจส่งผลกระทบทางอ้อมต่อการลงทุนและท่องเที่ยว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของกัมพูชา นอกจากนี้การวางทุ่นระเบิดยังคงเป็นอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำมาหากิน และความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน การถูกตรวจสอบและจับตา องค์กรที่เกี่ยวข้องกับอนุสัญญาออตตาวา เช่น คณะกรรมการทบทวนการปฏิบัติตามอนุสัญญา จะมีการตรวจสอบและจับตาการกระทำของกัมพูชาอย่างใกล้ชิด และอาจมีการเรียกร้องให้กัมพูชาชี้แจงและแก้ไขการละเมิดนี้ บทเรียนจากเหตุการณ์นี้และทางออกที่ยั่งยืน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพลทหารธนพัฒน์และเพื่อนทหาร เป็นบทเรียนที่เจ็บปวด และเป็นเครื่องย้ำเตือนว่า กับระเบิดยังคงเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงต่อชีวิตของผู้คนในทุกๆวัน ดังนั้นเราทุกคนมีหน้าที่ร่วมกันที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้ประสบภัย สำหรับประเทศไทย เรายังต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการเก็บกู้กับระเบิดในพื้นที่ชายแดน เพื่อความปลอดภัยของประชาชน และทหารของเรา และต้องใช้ช่องทางทางการทูตในการเรียกร้องให้กัมพูชาปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดสำหรับกัมพูชา ถึงเวลาแล้วที่กัมพูชาจะต้องทบทวนและแก้ไขการกระทำที่ละเมิดอนุสัญญาออตตาวา พวกเขาต้องแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และแสดงให้ประชาคมโลกเห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามพันธกรณีของตนอย่างจริงจัง ซึ่งรวมถึงการยุติการวางทุ่นระเบิดโดยเด็ดขาด เพื่อยุติการละเมิดทันที และทำให้มั่นใจว่าจะไม่มีการวางทุ่นระเบิดในอนาคตอีกต่อไป การเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่วางไว้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่กัมพูชาจะต้องเร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ตนวางไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอย การให้ความร่วมมือในการสอบสวน กัมพูชาควรให้ความร่วมมือกับประเทศไทยในการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างโปร่งใส การเสริมสร้างความตระหนักรู้ ภายในประเทศกัมพูชาเอง ควรมีการเสริมสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับอนุสัญญาออตตาวา และความสำคัญของการปฏิบัติตามพันธกรณีนี้ให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เป้าหมายสูงสุดของอนุสัญญาออตตาวา คือการสร้างโลกที่ปราศจากทุ่นระเบิด เพื่อให้มนุษย์ทุกคนสามารถอยู่อย่างปลอดภัยและมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการตอกย้ำว่า แม้จะมีความก้าวหน้าไปมากในการกำจัดทุ่นระเบิดแล้ว แต่ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำ เราหวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญทำให้กัมพูชาตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศ และหันมาให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการสร้างภูมิภาคที่ปราศจากทุ่นระเบิด เพื่อสันติภาพและความปลอดภัยของทุกชีวิต สุดท้ายนี้ ขอเป็นกำลังใจให้พลทหารธนพัฒน์และครอบครัว รวมถึงทหารกล้าทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ และเราจะติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและส่งเสริมสันติภาพต่อไป หากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ และถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร และประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ขอบคุณครับ
มีปัญหาเรื่องกฎหมายนึกถึงสำนักงานกฎหมายทนายความนิธิพลนะครับ